ฉันเคยได้แต่หวัง ได้พบรักแท้ที่ฉันเฝ้าคอย แค่เพียงอย่างน้อยได้พบกัน
ดูหน้าสิ
ไม่รู้คือเธอใช่ไหม
อุ้ย สวย ผมนิดหน่อย สวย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  เร็ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
นีน่าเห็นว่าคุณณดลไม่สบายนะคะก็เลยแวะมาเยี่ยม
โอ้
คุณอาขาที่สำคัญนะคะเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนีน่านะคะแวะซื้อราดหน้าเจ้าดังต้องบอกกันว่าอร่อยมากค่ะ
แหมอุ๊ยตายน่ารักจริงๆเลยเป็นคนมีน้ำใจนะนี่สีเอาไปเทใส่จานสิ
อ๋อค่ะ ขอโทษนะคะ
ค่ะ
ถ้าขาด
อ้าวหนู นั่งก่อนนั่งก่อนทำตัวตามสบายเลยนะ
นะคะ
แล้วนี่นึกยังไงเนี่ยฮะ ลมอะไรพัดมา มากันทั้งพี่ทั้งน้องเลยวันนี้
ก็ น้องแพรวานะคะ จะมาหาในพัด
<laughs> เออ
เปล่านะคะ แพรแค่ติดรถพี่นีน่ามาแพรไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่นีน่าจะมาที่นี่เนี่ย
เฉยๆด้วยนะ คือว่า ในพัดล่ะคะในพัดอยู่ไหนคะ
น่าเสียดายจังเลยตาพัดออกไปข้างนอกหนูแพรมีอะไรจะฝากตาพัดไหมคะ
ไม่มีค่ะออบมีค่ะ บอกในพัดนะคะว่าน้องแพรแวะมาหาค่ะ <laughs> ว่างๆเราไปทานข้าวด้วยกันบ้างนะคะ
อ๋อก็ได้ก็ได้ <laughs> ก็ดีก็ดี <laughs> ดีดีดีเออ แล้วคุณรัชจ๋า คุณรัชจะว่าไงจ๊ะ
ก็ดีสิคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวจะจัดให้ตาพัดน่ะพาหนูแพรไปทานข้าวแน่ๆจ้ะ
คือจริง
รีบขอบคุณคุณอารัตสิจ้าน้องแพรขอบคุณสิ ไหว้สิไหว้ด้วย
ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบ
มัวนั่งทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะ รีบเอาราดหน้าขึ้นไปเยี่ยมคนป่วยสิ
อ๋อ ดีแล้วค่ะถ้างั้นนีน่าขอตัวไปเยี่ยมคนป่วยก่อนแล้วกันนะคะ
จ้า
ฝากน้องแพรด้วยนะคะ
จ้ะ
อร่อยไหมคะ
อือฮึ
นี่นะ มาได้ไง
อ๋อ นีน่าได้ยินข่าวว่าคุณณดลไม่สบายอะค่ะก็เลยมาเยี่ยม ที่สำคัญนะคะ นีน่าเนี่ยมีราดหน้าเจ้าดังมาฝากด้วยค่ะ
แล้วนี่ผมก็กำลังกินอยู่จะให้ผมกินอีกเนี่ยนะ
อ้าว คุณณดล
ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรหรอกค่ะ เดี๋ยวอาณาทานให้เองก็ได้ เพราะว่าท่าทางจะน่า
หยุดฉันไม่ได้ซื้อเธอกิน คุณณดลคะ คนป่วยเนี่ยต้องทานของอร่อยแล้วก็ดีๆค่ะ
เนี่ยข้าวต้มปลาเนี่ยอร่อยออกอนาเขาทำเองกับมือเลยนะ
โอ๊ยคุณณดลคะอย่ามาเปรียบเทียบความอร่อยกับราดหน้าเจ้าดังแบบนี้ค่ะมันคนละชั้นกัน ที่สำคัญนะคะ เนี่ยหาซื้อยากจะตายราดหน้าเจ้าเนี้ยนีน่าต้องต่อคิวรอต้องนานแน่เป็นชั่วโมงเลยนะคะ ลบ หยุดค่ะ ไม่ต้องทานแล้วค่ะอนาจ๊ะฉันว่าเธอเนี่ยควรจะเอาข้าวต้มรสชาติพื้นๆของเธอนี่ออกไปนะเพราะว่าฉันเนี่ยจะป้อนราดหน้าเจ้าดังของฉันให้คุณณดลเขาทาน ตายแล้วอะนี่อนาทำไมได้ทำแบบนี้ฮะนี่แทนที่เธอจะรับจานฉันดีๆเนี่ยดูสิหกเลอะเทอะหมดเลย คุณณดลคะคุณณดลอย่าต่อว่านานะคะ ทำความสะอาดสิเก็บสิ ดูสิตกลงพื้นหมดเลย มันก็สมควรแล้วอะเนาะ ข้าวต้มรสชาติพื้นๆมันก็สมควรแล้วแหละที่จะอยู่บนพื้น เก็บซิ
ข้าวต้มพื้นๆควรจะอยู่บนพื้นใช่ไหม
ใช่
ถ้าอย่างนั้นด้านหน้าเนี่ย มันก็ควรจะอยู่บนหน้าสินะ
อันนะ
เธอพลาดแล้วแหละ อันนา
ทำอะไรเนี่ยเลวทรามต่ำช้าที่ยิ่งกว่าคนป่าเถื่อน เธอรู้ไหมพ่อหนูนีน่าเนี่ยเขาเป็นใครเขามีบุญคุณกับครอบครัวฉันขนาดไหนแล้วฉันจะมีหน้าไปหาพ่อหนูนีน่าเขาเหรอเนี่ย
ใช่ คุณรัชจ๋าพูดถูกเลยผมเห็นด้วยเลย เนี่ยอนา ทำอย่างนี้ได้ยังไง แล้วอย่างนี้เนี่ย ฉันจะเคลียร์คุณเสรีเขายังไงเนี่ย
อ๋อ คุณอาคะไม่เป็นไรนะคะเรื่องนี้นีน่าจะไม่บอกคุณพ่อค่ะสัญญาเลยค่ะ แพร ก็ห้ามเล่าให้คุณพ่อฟังนะ
ค่ะ แพรไม่เล่าหรอกค่ะ
ดู น่ารักจริงๆเลยหนูนีน่าหนูแพร ไม่เหมือนยายนั่นน่ะ แล้วนั่นยังท้องอ่อนๆอีกนะยังไม่รู้จักเจียมตัวยังเที่ยวไปหาเรื่องคนอื่นเขาอีก
ใช่คุณรัชจ๋าพูดถูกเลย นี่ยังดีนะ ฉันว่า หนูนีน่าเขาคงยังสงสารเธออยู่อ่ะ เห็นว่ากำลังท้องกำลังไส้อยู่
แต่ว่าอนาไม่ได้เป็นคนหาเรื่องก่อน
นี่ไม่ต้องมาแก้ตัวเลยนะยังไม่รีบมากราบขอโทษหนูนีน่าเขาอีกเร็ว
อานา เอาสิ ได้จังหวะแล้วก็ ขอโทษเขาเลยยกมือไหว้ขอโทษ
คุณอาคะ อย่าเลยค่ะ เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เองนีน่าไม่ถือหรอกค่ะให้อภัยได้อีกอย่างนึงเนี่ย อันนาเนี่ยคงจะไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ โฮ้ยหนูนีน่าจ๊ะอยู่ดีๆนะไอ้จานราดหน้าเนี่ยมันไม่ลอยมาอยู่บนหัวหนูหรอกจ้ะ
ใช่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 คุณรัชจ๋าพูดถูกเลยอย่างเงี้ย ผมว่ามันยิ่งกว่าตั้งใจนะ
โอ้ยอย่าพอเถอะนะคะพอเถอะนะคะอย่าเลยค่ะนีน่าขอแล้วกันนะคะเอาเป็นว่า ตอนนี้อันนาคงจะเสียใจแล้วก็สำนึกผิดแล้วล่ะค่ะ
ยายนี่เนี่ยนะจะมีหน้ามาเสียใจสำนึกผิดไม่มีทางหรอก นี่ หลักฐานมันเห็นอยู่คามือเลยเห็นไหม นี่ อุ้ยขอโทษนะจ๊ะนี่อีก โอ๊ยยังจ้ะยังจ้ะนี่
โอ้ยอีกเหรอคะมีอีกเหรอคะ
หลักฐานมันเห็นอยู่คามือเลยเห็นไหม
งั้นนีน่าว่านีน่าขอตัวไปล้างผมอีกดีกว่าค่ะเริ่มคันละ ค่ะ คุณอาค่ะอันนี้ โทษขอเดินผ่านนิดนึงนะจ๊ะ
ทำความผิดเอาไว้เนี่ยไม่เคยสำนึกผิดไม่รู้จักขอโทษนี่ดีนะหนูนี่น่าขอฉันเอาไว้ไม่งั้นนะฉันจะด่าเธอข้ามวันข้ามคืนเลยไม่รู้ตอนโตมาเนี่ยเคยมีคนสั่งสอนหรือเปล่า ยัง ไป ทำความสะอาดห้อง ยังอีกไป โอ้ยโอ้ยของขึ้นเลยฉัน
ตายแล้วอารัตเป็นไรหรือเปล่าคะ
ใจเย็นใจเย็นอย่าคิดมากอย่าคิดมาก ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่เป็นอะไรหรอกจ้ะเฮ้ย ยิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยโรคร้ายมันก็รุมเร้า เฮ้ย แค่ได้เห็นลูกหลานน่ะมีคู่ชีวิตที่ดี ชาตินี้ก็ไม่ขออะไรแล้วล่ะ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
คุณรักจ๋าคุณรักจ๋า
โอ๊ย
พิงพิงพิง
โอ๊ย โอ๊ย
คุณไม่ต้องมาว่าฉันเลยนะฉันน่ะโดนแม่คุณว่ามามากพอแล้วจนหูฉันชาไปหมดแล้วเนี่ยแล้วก็ไม่ต้องมาเยาะเย้ยฉันด้วยพอแล้ว
แล้วใครว่าว่าฉันจะว่าเธอฮะ
ก็เห็นทุกทีที่ฉันทะเลาะกับยายนีน่าคุณก็เข้าข้างยายนีน่าทุกทีอ่ะ
ฉันก็แค่พูดไปตามเนื้อผ้า นี่ฉันไม่ได้โง่นะฉันก็พอจะมองออกแล้วว่าใครนิสัยยังไง
โอ้โหนี่ขนาดมองออกนะเนี่ย โอ๊ย
เป็นไรเหรอ
มันบาป
โถก็แค่สะกิดนิดหน่อยแค่นี้ไม่ตายหรอกนะ นิ่งๆสิ
เป็นไงบ้างพี่
ไม่มีอะไร
คราวเนี้ย
ฉันเคย
ก็โดนไล่ออกจากบ้านแน่
ว่า
ยายอนา
เอาแหวนเพชรฉันไปซ่อนไว้ที่ไหน
รักแท้ที่ฉันเฝ้าคอย แค่เพียง